สวัสดีครับวันนี้จะลองมาแก้ปัญหา virus ที่อยู่บนมือถือนะสมมติว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ จะเข้าเว็บอะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าเว็บนี้นะครับ เว็บขายดี แล้วก็ลองหาข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งหาเนี่ยครับ มันจะมีการวิ่งไว้ที่เว็บอื่นนะ จริงๆไม่ได้เข้าเว็บนี้ มันเรียกว่า redirect ไปเว็บนี้ ซึ่งผมจะแก้โดยการลบไอตัว Google Chrome เนี่ยออกนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ลบการติดตั้ง ทำไมถึงต้องลบไอตัวเว็บเบราว์เซอร์นะ